เต็มพุงแก้มเลย <laughs> แซ่บหรือบ่แซ่บ
แซ่บ
แซ่บเต็มพุงแก้มเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับเราในช่องณัฐชา ชาแนลนะคะ
Channel
วันนี้ ก็อยู่กับณัฐชา Channel ในช่วงณัฐชาพากินพาเที่ยวนะคะ วันนี้ณัฐชากับ พี่อาร์ตนะคะ ก็จะมากินซูชินะคะ เรามาดูรสชาติต่างๆ ว่ามันแตกต่างกันยังไงนะคะ แต่ละแต่ละชิ้นนะคะ รสชาติมันจะแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราไปลองกันเลยนะคะ เลยเลยพี่อาร์ต
จิ้ม
อ่าจิ้มซอสก่อน เป็นไงแซ่บบ่ <laughs> ไหนไหนลองลองลอง อันนี้อะไร
ไข่หวาน
ไข่หวานนะคะ จิ้มซอสก่อนเนาะ ไหนลองลองแซ่บบ่ อืม ไข่หวานก็ออกรสชาติไข่หวานไข่หวาน รสชาติไข่นะคะ ข้าวผสมไข่ อันนั้นไข่หยัง ไข่สีดำ เดี๋ยวณัฐชาจะลอง นี่ เป็นตาแซ่บเนี่ย อุ้ย นี่ค่ะ เดี๋ยวลองชิมเบิ่ง อันนี้จะเป็นรสชาติแบบใด โอ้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  หอมปูอัด อันนี้จะเป็นปูอัด เป็นไง อร่อย อ่า อันนี้จะเป็นสาหร่ายเนาะ อ้าว อันนั้นไข่หวาน อันนี้สาหร่าย ไออาร์ไออาร์ที่มึง เป็นรสชาติจังไดบอกเพื่อนๆนำ เป็นยังไงรสชาติ
หวานหวาน
หวานหวานหวานเป็นไข่หวานนะ อันนี้เลย มันอันนี้เนาะ มันเหมือนจะ มันจะหลุดออกจากกัน อันนี้ คือปลากระป๋องเนาะ เนื้อย่างปลาหมึกบ่ จับบ่ อืม อันนี้คือ คือหยังพี่อาร์ต
ไม่รู้
บ่รู้ว่าฉันกินอย่างเดียวค่ะ อันนี้กุ้งนะ อันนี้กุ้งนะคะ จิ้มซอสก่อน อืม
สาหร่าย
โอ้ สาหร่าย เป็นไงคือบ่ แซ่บบ่ รสชาติเป็นแบบไหน สาหร่ายบ่ รสชาติสาหร่ายค่ะทุกคน สาหร่ายก็คือสาหร่ายสิ <laughs> ไออาร์ต สาหร่ายสาหร่าย สาหร่ายพันธุ์ อื่นบ่ อันนี้ไข่นะคะ ไข่ปลา ลองมึง อืม บ่ชอบ ไข่ปลาบ่ชอบเลยบ่แซ่บ ไอ้อาร์ตกินมึง เป็นไง เต็มพุงแก้มเลย <laughs> แซ่บหรือบ่แซ่บ
แซ่บ
แซ่บเต็มพุงแก้มเลยค่ะ ตัวนี้ มันจะเป็นรสชาติจังได อันนี้ก็น่าจะเป็นปูอัด อืม นะ บ่ชอบจริง <laughs> มันก็จะมีอันแซ่บแล้วก็บ่แซ่บนะคะในความคิดของณัฐชานะคะ ไอ้อาร์ตมักบ่ อืมไอ้อาร์ตมัก อ๋อณัฐชาชิมครบหมดทุกรสแล้ว แล้วไอ้อาร์ต นี่ตัวไหนอาร์ตท่านได้ชิมเลย ไข่ปลาสีแดง
กินแล้ว
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อย เหลืออีกแค่สี่ชิ้นนะคะ ให้พี่อาร์ตชิมเนาะ อืม ไออาร์น้ำยา น้ำลายยืดเลย วืบวืบอืมแซ่บบ่เอาเบิร์ดเด้อ พี่อาร์จะรับผิดชอบเบิร์ดค่ะ
อืม
อีกสามอัน
ไม่เอาอันนี้
ไม่เอาอันนี้ มา ตอนนี้เออ ตอนนี้ณัชชาหันได้ชิมค่ะทุกคน เดี๋ยวต้องลองสาหร่าย เอาพี่อาร์ตสองอันสู้ๆเร็ว อืม อืมบ่ชอบสุดๆบ่ชอบสุดๆอืมบ่แซ่บค่ะทุกคนรสนี้ พี่อาร์ตแซ่บบ่เหลือแค่หนึ่งชิ้นค่ะ อันนี้คืออะไร มันหล่นป้าเถอะมากินแต่แสบแท้เนาะ น้ำดูดจุดๆเลยไหมอ่ะอันสุดท้าย อืม เป็นไง ไออาร์เนี่ยแสบอย่างเดียวค่ะทุกคน กินยังมันแสบเบิดค่ะ เอาเบิดลูกพี่ ลูกพี่สู้ๆ พูดนะ <laughs> ดูดนิ้วเลยค่ะ แสดงว่าอร่อยมาก แม่นวะ <laughs> โอเคค่ะ พี่อาร์ตแสบแห้งค่ะ หมดเกลี้ยงเลยค่ะทุกคน ไม่ได้ <laughs> พี่อาร์ตแสบแห้งค่ะ สำหรับคลิปนี้ณัฐชากับอาร์ตกะ กินซูชินะคะ แบบรสชาติแต่รสชาตินี่ในความรู้สึกของณัฐชานะคะ คือณัฐชาเหมือนบ่ชอบค่ะ มันก็มีอันแซ่บอันบ่แซ่บแหละค่ะ แต่ว่าในในภาพรวมซูชินี่ณัฐชาบ่ชอบนะคะ พี่อาร์ตเป็นจั่งใด
อร่อย
อร่อย พี่อาร์ตอร่อยอย่างเดียวค่ะ ตกลงก็คือพี่อาร์ตอร่อยทุกอันใช่ไหม โอเคค่ะทุกคน กะคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆของณัฐชากับพี่อาร์ตนะคะ กินซูชิ เดี๋ยวคลิปหน้าถ้ามียังแซ่บๆอีกเดี๋ยวณัฐชาเอามาสู่พี่น้องกินอีกด้วยจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้ณัฐชาก็จะขอลาทุกคนไปก่อนก็ฝากทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องณัฐชา Channel ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ณัฐชากับพี่อาร์ตก็ขอลาทุกคนไปก่อนเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ
I see the light inside your eyes. You make me feel.